สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะสำหรับวันนี้นะคะวุ้นเส้นนะคะและ เพื่อนๆทีม prop ทุกๆคนนะคะ เราขึ้นมาบนไหนคะทุกคน
ดาดฟ้าเขตแดนยโสธรค่ะ
เย้นั่นคือเบลล่านะคะ เย้เบลล่า นี่คือน้องไพรนะคะ เย้เย้เย้นั่นคือกระติบนั่นคือป้านะคะ คือจะบอกว่าบรรยากาศบนนี้งดงามยิ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมคะ แสงตะวัน โอ้แสงตะวันค่ะ นี่ยอดตึก แสงพระอาทิตย์สวยมากค่ะทุกคนแล้วก็บอกเลยว่า ถ้าไม่สวยจริงไม่มีสิทธิ์ได้ขึ้นมาบนนี้นะคะ บอกเลยนี่คือดาดฟ้าของโรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปถ่ายรูปกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย